มะม่วงที่บ้าน คนอื่นเป็นอย่างนี้บ้างไหมคะ ก็คือกิ่งมันจะแบบ ชดย้อย ห้อยไม่ตั้ง กิ่งมันจะอย่างนี้ค่ะ โค้งลงมาแบบนี้ โค้งลงมาแบบนี้ เนี่ย เหมือนกิ่งนี้ โค้งลงมาหาดินน่ะ อย่างนี้ค่ะ โค้งลงมาหาดิน อันนี้ คือมีความโค้ง โน้มลงมามากอะเนี่ย โค้ง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือโค้งลงมาข้างล่าง โค้งลงมาข้างล่าง อันนี้ต้องค้ำขึ้นไป เนื่องจากว่ามีการโค้งลงมาเกือบถึงดิน อันนี้เดี๋ยวนะ ให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้คือโค้งลงมา โค้งจนกิ่งมาถึงดิน จนต้องค้ำอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงเป็นพันนี้ ต้นนี้ก็คืองาช้างแดงนะคะ งาช้างแดง แต่กิ่งมีความโค้งลงมาเหมือนงาช้างจริงๆแหละ นี่ไม้ค้ำนะคะ ไม้ค้ำสองอัน เหมือนกันไหมคะ ที่บ้านใครที่ปลูกงาช้างแดง มีลักษณะกิ่งแบบเดียวกันไหมคะ โค้งลงมาข้างล่าง ย้อยแบบนี้